ขอบคุณด้วยนะคะมาสักครู่ขอบคุณด้านหน้าเวทีด้วยแล้วกันน่ารักมากเลย
นี่ ไม่น่าเชื่อเลยตังเยอะเยอะยังไงเราจะเอาหมดเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึง
แยกร่างได้ไหมคะพี่จิน
เมื่อสักครู่นี้พอไปนั่งปุ๊บ มันของดีแน่เนี่ยเดี๋ยวหาถุงสักก่อน
มันคอง
โอ้ค่ะห้อง
มันคล่อง
ค่ะ ห้อง เวลานั่งปุ๊บรองเท้าก็ต้องไปหูด
พูดแบบเซ็กซี่
โอ้ยได้ถุงแล้ว แม่เอ้ยขอให้แม่ร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงด้วยจ้ะแม่เอาถุงมาให้แล้วก็เอาเงินมาพอ
สลัด
โอ้ยกราบขอบคุณด้วยจากคุณแม่ขอบคุณพี่น้องสุขุมสุขนชาวปากซอง นะคะชาวหมูสี ขอเสียงคนโสดในปีนี้หน่อยค่ะ
โสดเยอะซะด้วย
ขอบคุณค่ะปีนี้ขอให้โสด ปีหน้าที่จะถึงขอให้ได้เยอะๆนะคะ
โอ้โห สวดสวดจักบาทเนี่ย
รู้หรือเปล่าว่าอะไรเยอะตัง
อะไรตังเยอะค่ะแม่
ตังเยอะส่วนแฟนมีแค่คนเดียวก็พอเพราะหลายคนมันจะปวดหัว
อ๋อ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณแฟนๆขอบคุณพี่น้องเด้อโอ้ย
ค่ะ
อย
โอ๊ย
ากจะรับให้ทั่วถึง ทำไมมันกลมยากเหลือเกินนี่
ผมยากเหรอครับ
โอ้ยโอ้ย นี่ตัวเองเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะด้านขวาแป๊บนึงนะคะอาจารย์ ตัวเอง สบายเกินไปไหมอ่ะ ฮะ มาดูคอนเสิร์ตหรือจะมานอนเนี่ย โอ้ยลูกผู้ใดล่ะนี่ ป้าตั้งสี่คนพ่อแม่ไปใส่เหมิด
อยู่นี่เอง
อ๋อพ่ออยู่นี่ปล่อยลูกทิ้งแล้วว่าเข้าไปขายเด้อ
โอ้ ค่ะเอาลูกไปขาย
ไหนคนไหนให้ไหน คนไหนให้ตังเราเมื่อสักครู่นี้คนไหนให้ มองหน้าเราดิ
ส้มเขิน เขินละคะ
นี่ตัวเองชื่ออะไรเหรอฟันเว้นวรรคเนี่ยฮะ ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่น้องๆขอบคุณแฟนๆขอบคุณนะคะปีใหม่ใกล้จะถึงแล้วนะนับหนึ่งกันหรือยังนับหนึ่งกันหรือยัง
ค่ะ
เตรียมถอยหลังหรือยัง อยากได้อะไรเอ่ย
อยากได้ทุกอย่างเลย
เขาให้เอาอันเดียวเขาบอกให้เอาหลายอย่าง
โอ้
อ้าวให้ได้หมดทุกอย่างก็แล้วกันนะคะคิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ สำหรับหนูนะคะขอให้วันนี้ตังเต็มกระเป๋านี้ก็พอแล้วค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้คือกระเป๋าเนาะ ขอบคุณกระเป๋าหน้าเวทีด้วยนะคะ สวยมากเลย
ขอบคุณนะคะ
กระเป๋าลดโลกร้อน
วันนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ
นะคะ
วันนี้เรามาเที่ยวกันถึงสว่างตีหนึ่งพี่น้องไม่หนีพวกเราไม่หนีค่ะวันนี้
ค่ะ ตีสองละคะแม่
พี่น้องไม่หนีเราไม่หนี
ตีสามค่ะ
พี่น้องไม่หนีเราจะหนีกันเอง
ค่ะเดี๋ยวเราหนีเองค่ะ
พูดเล่นพูดเล่น
ขอบคุณหน้าเวทีมากๆเลยนะคะน่ารักมากเลย
ขอบคุณค่ะ อ่ะสนุกกันต่อเดี๋ยวค่อยคุยกันเนาะเพราะว่าด้านขวาเราสักครู่
โอเค